สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้า kobelco SK 200 รุ่นซูเปอร์ครับ หรือว่า YN12 มีความเร็วจัดจ้านครับ 14,500 ชั่วโมงยังกิ๊กเลย สภาพเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ครับ boom arm ไม่มีปะองกี5ฟัน น่าจะอยู่ประมาณ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ ไวแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัว ไฟท้ายกระพริบทั้งวัน คาวาซากิ K3V จริงถ้า K3V จะ K3V 112 นะครับ โอ้ แรงดีครับแรงดี นี่ขนาดซูเปอร์ถ้า Super X นี่จะเร็วครับนะ เร็วกว่าซูเปอร์อีก ใช้เครื่องฮีโน่4สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ โอเค เลาะ เคริ่งคันแทหน้าเลยพี่น้อง คันหน้าเลยนี่คันแท้คันแท้ <laughs> เอาคันแท้ออกครับ โอ้ roller เปลี่ยนมาใหม่ตัวนี้ ประมาณ155แรงม้านี่ ต้นกระเต้ หลบก่อนพี่น้อง แรงจัด ประหยัดจริง ฝุ่นครับฝุ่น เอาแมสมาด้วยใส่เลย วัดรอบเครื่องของฮีโน่ก็อยู่ประมาณ 2,000 รอบต่อนาที จะเห็นได้ว่ากรองดักฝุ่นไม่มีครับ ข้างบน เจ้าของดูแลดีมาก สมบูรณ์เปรี้ยครับ โอ้ก็ ถามว่ามีกระดกไหม โอ้ยืนลักษณะนี้ไม่มีแล้วครับ เร็วดีเร็วดีเร็วกว่า Mark 10 อีกนะครับ เร็วกว่า XM อีก แต่ปัจจัยหลักก็ขึ้นอยู่คนขับ ค่อยๆเซะไป 14,500 ชั่วโมง ถือว่าชั่วโมงบินไม่สูงครับรถระดับ10 ปีอัพ โอ้ยนึกว่าเหยียบงูพี่น้อง เหยียบรากไม้นี่เอง ใส่ฟันแหลมมาเนี่ย จัดเต็ม โอ้ป๋าแกมีที่นาประมาณ โอ้เกือบ100 ไร่ครับตรงนี้ ยอมรับว่าเครื่องยนต์ ไม่มีควันเลย คนขับนี่แม่ ฝีมือครับ พอๆกับบักลามักจกเลย นี่จ้างชั่วโมงนี่ไม่ เลี้ยงกินครับจัดเต็มเลย เร็ว เครื่องยนต์4สูบ ถามว่าเครื่องยนต์4สูบ คอมมันเร็วกับ6สูบนี่6สูบไดเรกนี่ อันไหน ประหยัดกว่ากัน นะครับ แรงม้าอาจจะพอๆกัน แต่ถ้าไล่ไปไล่มาเนี่ย4สูบครับ4สูบเพราะมันเร็วจะประหยัดกว่า แต่ว่าถ้าอายุการใช้งาน ก็ขึ้นอยู่กับ งานด้วยครับว่าถ้างานหนักก็ ต่อให้ไดเรกก็จะ ไปเหมือนกันนะครับเจอหนักๆแข็งๆบางรถเนี่ยอ๋อ โอ้เก่า โอ้ ดูเจ้า K3V โอ้ทำไมมันแรงดี แรงดีน้องแรงดี นี่เอาตอออกเวลาเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวสบาย1 2 3 4 5 6 7 7ตัวโอเคครับ ถ้าเป็น LC ก็8ตัว สปอกเก็ตโอ้ถือว่าช่วงล่างนี่เซ็ตมาใหม่ เครื่องยนต์ไม่แน่ใจว่า overhaul มายัง พูดถึงถ้าท่านซื้อรถขนาดนี้ประมาณ1.2 ล้านนะครับแล้วก็ซื้อเทรลเลอร์อีกสัก 3-4 แสน หรือ3 แสนเป็น1.5 ล้านเนาะ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน ก็รับจ้างทั่วไปได้ครับ แต่ว่าต้องดูรถดีๆนะ ถ้าได้สภาพดีเหมือน ซื้อรถบ้านมาอันนี้เขาซื้อต่อมารถ คือ รถบ้านเดียวกันครับ น่าจะพักพวกกัน โอ้ กระแตแล้วต้นกระแตแล้ว ฟานครับ เสียงเจ้าฮีโน่นี่ไม่ค่อยกระหึ่มเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะพริ้งอยู่ ควานครับควาน เชื้อเพลิง หรือว่าน้ำมันเนี่ยวันหนึ่งทำงานลักษณะอย่างนี้ น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะครับ เอา โอ้ เรียบร้อยครับ 14,500 ชั่วโมง ก็ ตัวนี้ถ้ายกเอว นะครับยกเอวหรือว่าวงเดือน ประมาณสัก 40,000 ได้อยู่ประมาณ 40,000 น่าจะ ช่างนะครับช่าง ทั่วไปนะช่างที่รับซ่อม แต่ถ้า เบิกศูนย์ก็จะแพงหน่อยครับนะธรรมดา โอ้ดูแรง ไม่มีกระดกครับ ส่วนแรงกดของ K3 K5 นี่ หรือว่าปั๊มคาวาซากินะครับ จะอยู่ประมาณ140กว่า ต้นนี้ก็จะ เอาไป <laughs> เลื่อยได้นะครับ โอ้ตรงนี้ระวังนะเนี่ย ตรงนี้ถ้ารถเกี่ยวนี่ <laughs> รถเกี่ยวนี่จมได้นะครับ ฮึบ ดินอ่อนๆนี่กระจายหมดครับ ไม่ออกครับไม่ออก กระบอกยังไม่มีรั่วครับ พูดถึงซีลกระบอกเนาะซีลกระบอกเนี่ย เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ซ่อมได้ ฝุ่นน้องฝุ่น หลบก่อน ปฏิโท ไม่มีโหลดครับ โอ้ งัดได้งัดทั้งงัด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมี เอาไปตัด เผาถ่านนะครับ ใช้ได้เพราะว่า เดี๋ยวจะปลูกใหม่ครับก็ทำเป็นนาใหญ่แล้วก็ปลูกตามคันนา นะ ถือว่าสมบูรณ์แล้วก็พลัง ยังอยู่เต็มครับ อ่ะเคลียริ่งตรงนี้หน่อย เป็นปลวกครับจอมปลวก โอ้ ยะ ไม่โชเฟอร์นี่ต้องถามชื่อหน่อย ฟันนี่ฟันปีศาจเลย ถ้าใช้รถไถก็จะนาน ใช้รถขุดเร็วครับ ต้นอะไรนี่ ดินปลวกนี่สวยมากครับ ก็วิดีโอชุดนี้16นาที เดี๋ยวจะยาวกันไปครับ จบด้วย kobelco SK 200 รุ่นซูเปอร์หรือว่า Mark X นี่นะครับ YN 12 รับงานเคลียริ่ง เพื่อปรับนาให้เสมอ 14,500 ชั่วโมงยังเปรี้ยอยู่ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator Truck 1,200,000 2 ปีนี่ยังคุ้มแล้วครับ คุ้ม คุ้มสุดคุ้ม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ เฮ้ย